กฎแห่งกรรมเรื่อง ทักษะการมีความสุข ได้ฟังชื่อเรื่องนี้แล้วดี เลยเอามาบอกต่อ เพื่อใครยังไม่ได้ฟัง ถ้าจะถามว่าทักษะอะไรสำคัญต่อการใช้ชีวิตของมนุษย์นี้ ทักษะหนึ่งที่สำคัญมาก แต่คนมักจะมองข้ามไปนั่นคือ ทักษะการมีความสุข หารู้ไหมว่าความสุขเป็นตัวผลักดันความสำเร็จ และเป็นส่วนผสมหลักของการมีความรักที่ดีด้วย วันนี้มีคำแนะนำเล็กน้อยเกี่ยวกับความสุขมาฝากกันเช่นว่า ถ้าตอนนี้ ตัวเราไม่มีความสุขเลยนะ เช่นนี้ในอนาคตเราก็จะไม่มีความสุข เพราะมันคือนิสัยของตัวตนของเรา นิสัยที่ชอบสร้างเงื่อนไขการมีความสุขให้ตัวตนเองนั่นไงล่ะ จงหัดใส่ใจกับสิ่งที่ตัวเรามีอยู่ หรือข้อดีในชีวิต ตราบใดที่เราจะมัวโฟกัสแต่สิ่งที่ยังไม่มี ตัวเราเองก็จะไม่มีวันพบความสุขได้เลย เพราะว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่มีอะไร แต่อยู่ที่สิ่งที่เราเองเป็นคนยังไง เช่นว่าเป็นคนที่โหยหาแต่สิ่งที่ตัวเองขาดไป ไม่สนใจคุณค่าของสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้วในมือ นี่ก็จะทำให้ไม่มีความสุข ถึงแม้ว่าเราจะได้สิ่งที่ต้องการเหล่านั้นมาแล้ว ความสุขของเราจะมีขึ้นมาแค่วูบเดียวเท่านั้น หลังจากนั้นไปก็จะลดลงไปเรื่อยๆ ตามจุดค่าเฉลี่ยของมนุษย์เรานี้เอง แล้วก็จะหันไปไขว่คว้าในความทุกข์กับสิ่งที่ยังไม่ได้อีกต่อไป ก็จะเป็นวงจรเช่นนี้ไม่รู้จักจบสิ้นทักที คนที่รอความสุขจากคนอื่น จะเป็นคนที่น่าสงสารที่สุดเช่นพูดว่า ฉันจะมีความสุขก็ต่อเมื่อเขาโทรมาหา ฉันจะมีความสุขก็ต่อเมื่อได้งานใหม่ หารู้ไหมว่าความสุขนั้นสร้างเอาเองได้เลยโดยไม่ต้องรอเงื่อนไขใดๆและไม่ต้องรอให้ใครมาช่วยให้เกิดความสุขได้นั่นเอง พื้นฐานของการมีความสุขนั้นก็คือการชื่นชมในสิ่งที่เรามีอยู่นี่แหละ ถ้านึกข้อดีๆในชีวิตของตนเองไม่ออกเนี่ย ก็ให้ไปถามคนรอบๆตัวของเรานี่แหละ ว่าข้อดีๆของตัวเรานั้นมีอะไรบ้าง การบ่นว่าเรื่องหรือสิ่งที่ไม่ดีไม่ได้ช่วยให้ตัวเรานั้นสบายใจขึ้นได้นะกลับยิ่งจะทำให้แย่ลงไปเสียอีก เพราะการเอาเรื่องมาเล่าใหม่เหมือนเป็นการฉายภาพนั้นซ้ำๆย้ำๆอยู่ในหัวของตนเองนั่นแหละ โดยปกติแล้วความสุขมักจะอยู่ตรงหน้าตัวของเรานี่แหละ อย่างเช่นว่าเมื่ออยู่ในห้องแอร์เย็นๆ มีอาหารอร่อยๆ วิวสวยๆ แต่จิตใจดันไปคิดเรื่องอื่นในหัวตัวเอง เรื่องที่ไม่มีความสุขขึ้นมาในตอนนั้นเอง แล้วก็ชอบมาบ่นว่าชีวิตไม่มีความสุข ตราบใดที่ตัวของเรายังเป็นคนธรรมดาธรรมดา ยังดับกิเลสและตัณหาไม่ได้อยู่นี้ แต่ยังต้องเจอความทุกข์อยู่เรื่อยๆ จงหัดเป็นคนมองโลกในแง่ดี มองหาประโยชน์ทุกครั้งจากเหตุการณ์ที่แย่ๆนั้น แล้วเราจะมีกำไรชีวิตมากกว่าคนอื่นก็ได้นะ มนุษย์เราชอบอยู่ใกล้คนที่มีความสุข ถ้าเป็นคนที่ชอบบ่นแต่ปัญหาของตัวเองบ่อยๆ มองแต่ด้านลบและด้านร้ายๆ เอาแต่ด่ากลว่าคนอื่นๆ คนอยู่ใกล้ๆ บางครั้งก็เกิดประสาทจะกินก็ได้ สุดท้าย จิตใต้สำนึกของพวกเขาก็จะสั่งให้เขานั้นค่อยๆห่างออกไปห่างออกไป โดยไม่รู้ตัวนั่นเอง อันความสุขและการมองโลกในแง่ดีเป็นโรคติดต่อชนิดหนึ่ง จงอยู่ใกล้คนเหล่านี้ เพื่อรับและการแพร่กระจายความสุขเพื่อให้คนอื่นๆได้รับต่อๆไป ความสุขเป็นทรัพยากรที่ไม่มีวันหมดไปจากโลกใบนี้ได้ และจะผลิตจากอากาศได้ทันที ดังนั้น ไม่ต้องกลัวคนอื่นจะแย่งความสุขต่างๆนั้นไปได้ ทุกคนสามารถมีได้มากกว่าที่ตนต้องการ จงทำตัวเป็นเครื่องผลิตความสุขให้ได้ แล้วคนที่มีความสุขเหมือนเหมือนกัน จะถูกดึงดูดเข้ามาหากันได้ ด้วยวิธีของความสุขนั่นแหละ ไม่มีคนไร้ความสุขที่ไหน จะมีความรักที่ดีไม่มีคนขี้ระแวงมองโลกในแง่ร้าย ที่ไหนจะมีความสัมพันธ์ที่สงบสุขได้ ความสุขปลายทางเป็นเพียงมายาจงมองหาความสุขที่มีอยู่ระหว่างทางจะดีที่สุด ความสุขและการมองโลกในแง่บวกเป็นทักษะชนิดหนึ่ง นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะทำการฝึกที่จะเป็นคนมีความสุขและมองโลกในแง่บวกได้นั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ